ครับ สวัสดีครับ มาดูเคล็ดลับต่อไปนะครับ อ่า เป็นเคล็ดลับนะครับ เกี่ยวข้องกับการอ่านนะครับ ถ้าเรานะครับ โอเค มันถูกต้องครับ ถ้าเราจะทุ่มเทอ่านหนังสือนะครับ ในสายงานที่เป็นของเรานะครับ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการ programming นะครับ หรือว่าการเขียนโปรแกรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็คือในสายคอมนั่นแหละนะครับ แต่เคล็ดลับมีนี้นะครับ มีอยู่ว่านะครับ ให้เราอ่านหนังสือประเภทอื่นๆด้วยนะครับ ที่มันจะคอยส่งเสริมเราด้วยนะครับ โดยนะครับสัดส่วน โอเค ถ้าคุณจบใหม่ๆเนี่ย สัดส่วนของการอ่านคืออาจจะอ่านสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เนื้อหากับคอมเนี่ยสัก เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่เมื่อคุณโตขึ้นนะครับ หรืออายุเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมแนะนำว่าให้อ่านนะครับ เอ่อ หนังสือนะครับ พวกเนี้ยนะ ให้มีสัดส่วนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะสัดส่วน ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับ อ่า อย่างของผมทุกวันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับ ก็คืออ่านพัฒนาตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อ่านเกี่ยวข้องกับคอมเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเราก็อ่านปกติอยู่แล้ว ถูกต้องไหม จริงๆแล้วมันก็จะไม่แค่มีหนังสือถูกต้องไหมครับ ก็จะมีวิดีโอด้วย มีอะไรอื่นๆด้วยนะครับ อ่า หนังสืออะไรบ้างล่ะที่เราควรที่จะอ่านนะครับ หรือว่าช่วยส่งเสริมเรา หนึ่งก็คือหนังสือ เอ่อ การพัฒนาตัวเองนะครับ อ่า เช่น นะครับ เราจะทำยังไงเนี่ยนะครับ ให้เราขึ้น ไประดับท็อปของของสายงานแบบนี้ นะครับ หรือสองนะครับ หนังสือเกี่ยวข้องกับการพูดนะครับ หรือการ เอ่อ การพูดต่อหน้าสาธารณะนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ หรือหนังสือนะครับ อ่า เกี่ยวข้องกับ อ่า การ present นะครับ แบบนี้นะครับ พวกนี้เราควรที่จะอ่านควบคู่กันไปด้วย แล้วก็เอามาใช้ครับ อย่างผมก็จะไป เอ่อ ซื้อที่ ซี เอ็ด นะครับ อ่า เป็นประจำนะ ก็จะมี เอ่อ ก็จะเข้าสักอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็จะซื้อมานะครับ ถือว่าเป็นการลงทุนในตัวเองด้วย นะครับ ซึ่งก็จะลองหยิบมา เอ๊ะ อะไรที่มันเข้ากันกับ กับเราตอนนั้นน่ะ อะไรที่เราอยากพัฒนาเพิ่มนะครับ เราก็ไปซื้อมาเสริมแล้วก็ลองฝึกดู นะครับ อ่า เช่นตอนนี้อ่ะผมก็ฝึกภาษาอังกฤษอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ฝึกพูดภาษาอังกฤษผมก็จะ เอ่อ ไปซื้อซีดีนะครับ ภาษาอังกฤษหรือ ดี วี ดี เนี่ยมาเรียนแบบนี้นะครับ หรือในช่วงนั้นเนี่ย โอเคนะอ่ะสมมุติว่าผมอยากสอนเรื่อง JavaScript อย่างเงี้ย เอ๊ะ เอ่อ ผมอยากรู้ เอ๊ะ มันมีเทคนิคการสอนอะไรอื่นอีกไหมนะครับ ที่ ที่มันจะดีกว่านี้ ผมก็ไปซื้อหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการสอนมานะครับ อ่า หรือเราเขียนโปรแกรมใช่ไหมฮะ อ่า เกี่ยวข้องกันกับ Internet Marketing อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องไปซื้อหนังสือพวกนี้มาอ่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คุยกับลูกค้ารู้เรื่องนะครับ ทำให้เราเนี่ยดูเป็น professional มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยมอง มองว่า เอ้ย เราเป็นคนที่แบบไม่ใช่แค่อยู่หน้าคอมอย่างเดียวนะครับ เอ่อ คือทุกวันนี้นะครับ เราจะไปเขาเรียกอะไร มีความรู้แค่ด้านเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับ ยุคนี้เป็นยุคข้อมูลข่าวสารนะครับ ยุค information ใช่ไหมฮะ ที่แบบว่า ลูกค้าก็สามารถที่จะค้นข้อมูลนะครับต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเราได้เกี่ยวกับคู่แข่งเราได้หรือว่าเกี่ยวข้องกันกับบริษัทอื่นๆได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแตกต่างนะครับก็คือเราต้องเป็นคนที่แบบว่ามีความรู้ที่ รอบด้านนิดนึง นะครับอ่า ก็อย่างที่แนะนำนะครับยิ่งถ้าเรายิ่งอายุเยอะเท่าไหร่ โตขึ้นมาเท่าไหร่เรายิ่งอ่านต้องอ่านหนังสือพวกนี้เยอะขึ้นเท่านั้น นะครับโอเคนะคอมเราใช่ไหมระดับหนึ่งคือเราอ่านในช่วงแรกๆเนี่ย เราอ่านหนังสือเนี่ยใช่ไหมฮะ คอมเนี่ยโอเค เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยโอเคเราก็จะแน่นขึ้นใช่ไหมข้อมูลตัวนี้คราวนี้เราก็ค่อยขยับลงมานะครับซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเราทิ้งเลยถูกต้องไหมฮะเราก็อย่าง ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยผมก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ นะครับก็ไม่ทิ้งนะบางช่วงอาจจะเออหกสิบ สี่สิบก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนทำอะไรนะครับเออบางช่วงเนี่ยนะครับก็อ่านในพวกพัฒนาตัวเองเนี่ยเยอะเลยนะครับซึ่งซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เอ่อจะเอ่อ ประเด็นนะครับที่เราจะศึกษาตอนนั้นนะมันคืออะไร นะครับอ่าโอเคอย่างเช่นผมซื้อหนังสือเกี่ยวกับการขายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าอ่าถ้าในในก็อ่าทุกคนก็จะรู้ว่าเออผมมีขายคงขายคอร์สใช่ไหมอ่ามีขายคอร์สมีอะไรอยู่แบบเนี้ยนะครับซึ่งก็ผมก็ต้องซื้อหนังสือนะครับพวกนี้นะครับมาดูว่าเอ๊ะมันการขายคืออะไรนะครับเออเราจะขายยังไงนะครับขายให้ใคร ขายแบบไหนนะครับอ่าถึงจะลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงสุดอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับลองหาหนังสือก่อนก็ได้ฮะที่ตัวเองสนใจแต่ไม่ใช่นิยายนะเออไม่ใช่การ์ตูนนะนะครับเป็นหนังสือที่ จะเป็นหนังสืออะไรที่เราหยิบมาแล้วเราจะเอามาผนวกกับคอมที่อยู่ตอนนี้เออเนี่ยกับวิชาคอมเราเนี่ยนะครับ ที่จะเอามาช่วยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับในการงานของเราได้เนี่ยก็ควรที่หยิบมาอ่านนะครับด้วยพยายามหาเวลาด้วยนะครับอ่านตัวนี้ด้วยอ่าผมก็อ่านวันละ สองสาม หน้าอะไรเงี้ยถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลาก็อ่านรวดเดียวจบอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งพวกนี้เราก็สามารถหยิบ เอ่อมาอ่านเรื่อยๆนะครับถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็น mindset ที่จะเอ่อ พุ่งนะครับเอ่อแล้วก็เสริมให้เราเนี่ย นะครับเป็นคนที่แบบว่า ดูเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ดูเป็นผู้นำ นะครับ เพราะฉะนั้นนอกจากที่เราจะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องแล้วเนี่ยนะครับเราก็ เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อเป็นผู้นำที่จะพาคนอื่นไปด้วยนะครับเพราะว่าบางคนไม่รู้เรื่องนี้เรารู้อะไรแบบนี้นะครับก็แลกเปลี่ยนกันได้เนาะเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับเคล็ดลับตัวนี้คือให้นะครับกำหนดสัดส่วนนะครับของหนังสือที่ไม่ใช่หนังสือ programming นะ หรือเกี่ยวกับคอมเนี่ยนะครับให้อ่านด้วย นะครับเริ่มเลยนะครับให้อ่านด้วยนะครับ ถ้าใครอยากอ่านเอ่อถ้าใครคิดไม่ออกนะครับก็ inbox มาหาผมได้นะครับว่า ผมจะมีหนังสือแนะนำให้ว่าควรที่จะแนะนำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเน้นเกี่ยวข้องกับอาชีพเรา นะครับเราทำยังไงเราถึงจะก้าวหน้าถูกต้องไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ inbox มาถามได้นะครับอย่าลืมนะครับกำหนดสัดส่วนนะครับ ของ หนังสืออื่นๆด้วยนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับคอมนะครับใส่ไว้ในชีวิตหน่อยนิดนึงนะครับก็เคล็ดลับนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ